นี่นะครับขนมคีร์นะครับ น่ากินไหมครับ หอมฉุยเลยครับหอมกลิ่นนมกลิ่นเนยมากเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคนคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำขนมคีร์นะครับขนมคีร์นะครับถ้าเรียกแบบบ้านเรานะครับเรียกแบบคนช้างคานบ้านผมนี่แหละ เราจะเรียกกันว่าข้าวเปียกนะครับถ้าชื่อแบบว่าเต็มๆก็คือข้าวเปียกนมสดนะครับต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างข้าวเปียกนมสดกับข้าวเหนียวเปียกนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ส่วนผสมนะครับก็มีข้าวสารนะครับข้าวสารหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงนะครับ ข้าวสารเนี่ยคุณจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นข้าวหอมธรรมดาก็ได้นะครับ คุณเอาข้าวสารหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงเนี่ย ไปแช่น้ำไว้นะครับแช่น้ำเปล่าไว้เนาะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อมาก็น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายเนี่ยใช้หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงบวกกับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่าไม่งงนะครับก็คือคุณตักน้ำตาลทรายเนี่ยหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงก่อนแล้วคุณก็ใส่เข้าไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เกลือนะครับเกลือเนี่ยใช้ครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำมันเนย น้ำมันเนยใช้สองช้อนแกงนะครับจะใช้เป็นช้อนแกงก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นช้อนโต๊ะก็ได้นะครับเวลาผมตักผมตักเป็นช้อนแกงเนาะ มันง่ายกว่าสำหรับผมนะครับ แล้วก็ นมสดนะครับนมสดใช้ หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ ตัวเหยือกของผมเนี่ย สเกลเขียนว่าเก้าร้อยเนาะแต่ผมใส่ไปพันนะครับก็คือผมใส่ บวกเข้าไปนะผมมีถ้วยตวงอันเล็กอีกอันนึงผมก็ใส่บวกเข้าไปเป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าใช้ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ ธัญพืชนะครับธัญพืชก็จะมี เมล็ดฟักทองเมล็ดทานตะวัน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดอัลมอนด์แล้วก็ลูกเกดนะครับลูกเกดนี่จะใช้เป็นสีดำก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นลูกเกดสีเหลืองก็ได้นะครับได้ทั้งสองแบบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาลงมือทำกันเลยนะครับ ดูนะครับผมแช่ข้าวสารไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็จะอย่างนี้นะครับตอนที่คุณจะทำนะครับคุณก็เอาข้าวขึ้นมาแล้วคุณก็บี้บี้อย่างนี้นะเหมือนกับว่าให้เม็ดข้าวหักหน่อยๆครับ ก็หักเยอะนั่นแหละเนาะ ก็อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่ข้าวนะครับเราเทน้ำออกนะครับไม่ใช่ใส่ไปทั้งน้ำอย่างนี้นะครับมันจะเยอะเกินนะครับน้ำ ก็เริ่มตั้งแต่จุดไฟนะครับ ไฟนี่เราก็ใช้ไฟกลางนะครับ แล้วเราก็ใส่ ใส่น้ำเข้าไปในกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำแล้วก็ใส่นมตามได้เลยนะครับ ใส่ผสมกันได้เลย น้ำก็ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็นมก็ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เดี๋ยวเรารอให้น้ำกับนมเนี่ยเดือดนะครับ แล้วเราค่อยใส่ข้าวลงไป ตอนที่รอให้เดือดนี่นะครับ อาจจะใช้ไฟ เร่งขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ ก็เป็นการเร่งให้น้ำเดือดนะครับ แล้วผมจะให้ดูกันนะครับ ข้าวสารเนี่ย เวลาที่ว่าเราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ว่าคุณผมบอกให้คุณบี้บี้ข้าวเนี่ย คุณก็ เอาใส่กระชอนแบบนี้เนาะ ก็คือเอาน้ำออกได้เลยครับ เตรียมไว้ ตอนนี้เราจะรอให้ นมเดือดนะครับ ตอนนี้สังเกตนะครับ นมก็เริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือเริ่มเป็นฟองๆขึ้นมาเนาะ เวลาที่ว่า ตอนที่เราคนนมตอนที่ยังไม่เดือดนะครับ หรือว่าตอนอย่างนี้เนี่ย เวลาคนนะครับ คุณก็ เอาตะหลิวเนี่ย เก็บขอบตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ติดกระทะนะครับ ก็คือคนตรงขอบๆลงไปด้วยเนาะ ตอนที่คุณกวนนะครับ ตอนที่คุณตั้งนมไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าตั้งนมเสร็จแล้วคุณก็ไปทางอื่นนะครับ คุณจะต้องอยู่เฝ้านมของคุณนะครับ ไม่งั้นนมเนี่ยเวลาเดือดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวล้นกระทะนะครับ เสียหายเสียของครับ ตอนที่นมเดือดอย่างนี้นะครับ คุณก็ต้อง เทียวคนบ้างนะครับ ไม่งั้นจะไหม้ติดต่อขอบกระทะตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เดือดนะครับ เราก็จะใส่ข้าวลงไปเนาะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ ตอนที่เรา ต้มให้เดือดเนี่ย เราใช้ไฟแรงเนาะ ไฟก็คือไฟแรงกว่าไฟกลางนะครับ ตอนนี้เราก็จะต้องเบาไฟลงมานะครับ เบาให้เป็นไฟกลางนี่แหละครับ แล้วก็เริ่มคนนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณ คนบ้างหยุดบ้างนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เราใส่ข้าวลงมานะครับ คุณจับเวลานะครับ กะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ที่คุณจะต้องคอยกวนคอยคนอย่างนี้นะครับ คนบ้างหยุดบ้างนะครับ ตอนที่คุณเบาไฟลงมานะครับ วิธีดูง่ายๆเนาะ คุณใช้ไฟกลางเนี่ย คุณดูให้ในกระทะเนี่ยเดือดด้วยนะครับ ก็เดือดไงครับ เดือดเนี่ย เดือดปุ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 ดเงี้ย แล้วคุณก็คนไปด้วย ตอนนี้นะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ หอมนม ขั้นตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุณจะต้องยืนเฝ้านะครับ ยืนคน ยืนทำไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ จะทำอาหารให้อร่อย ต้องใจเย็นๆนะครับ แล้ววิธีที่ผมสอนคุณเนี่ย วิธีที่ผมบอกพวกคุณนะครับ เป็นวิธีง่ายๆเนาะ คือเราใช้กะเวลาเลย เพราะเราจะตักเม็ดข้าวขึ้นมาดูนี่มันก็ยากนะครับ บางทีเราไม่ได้ชำนาญพอเนาะ ก็ทำอย่างนี้นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ขนมคีร์นี่นะครับ ตั้งแต่เริ่มใส่ข้าวลงมาเนี่ย เราจะกวนไป ยี่สิบ นาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พวกน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วก็กวนต่ออีก สิบ นาที จากนั้นเราก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เม็ดอัลมอนด์ ใส่เม็ดทานตะวัน ใส่เม็ดฟักทองนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันเนย
กวนอีก สามถึงสี่ นาทีก็เสร็จ ก็จะเป็น ยี่สิบบวกสิบบวกสาม ประมาณ สามสิบสาม นาที
ก็กวนบ้างหยุดบ้างนะครับ ถ้าเมื่อยก็นั่งพักสักแป๊บๆได้นะครับ แต่อย่าหายไปจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ผมต้มมาประมาณ สิบ สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับ สิบหก สิบเจ็ดนาทีนี่แหละ ก็เดี๋ยวก็ใกล้ๆจะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือแล้วครับ ตอน กวนตอนต้มนี่นะครับ ต้องเดือดตลอดเวลานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ครบเวลาแล้วนะครับ ยี่สิบนาทีนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำตาลทรายกับเกลือนะครับ ก็ใส่เกลือก่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ แล้วเราก็จะกวนต่ออีก สิบนาทีนะครับ กวนอีกสิบนาทีเนี่ย ไม่ใช่สิบนาทีแล้วเสร็จนะครับ สิบนาทีแล้วเราค่อยใส่ธัญพืช แล้วค่อยใส่น้ำมันเนยเนาะ น้ำมันเนยเนี่ยใส่ทีหลังสุดนะครับ จะให้สีสวยและกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ กวนๆผัดๆไปเรื่อยๆนะครับ กวนบ้างแล้วก็หยุดบ้างนะครับ กลิ่นหอมหอมครับ เวลาที่คุณพักนะครับ คุณก็อย่าไปพักนานเกินนะครับ ปล่อยให้เดือด โดยที่ว่าไม่ได้คนเนี่ย ก็จะกลายเป็นหัวนมขึ้นมาเนาะ หัวนมก็ประมาณฝ้านมนั่นแหละ เราก็ต้องกวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเมื่อยค่อยพักสักหน่อยนึง เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้แล้วเราไม่กวนนะครับ ก็จะเป็นฝ้านมหัวนมประมาณนี้ครับ แต่เราไม่ต้องตักออกนะครับ เราก็กวนใส่เข้าไปด้วย ตอนนี้นะครับ เราก็จะชิมรสชาตินะครับ เพราะว่าดูว่าข้าวก็น่าจะสุกแล้ว แต่ยังไม่ทันบานเต็มที่นะครับ เวลาชิมนะครับ เป่าให้เย็นนะครับ แต่ไปชิมตอนร้อนๆนะครับ นอกจากจะไม่ได้รสชาติครบแล้ว จะไม่รู้รสชาติแล้วเนี่ย ยังร้อนครับ จะลวกปาก รสชาตินะครับ ก็จะหวานนิดๆนะครับ หวานๆมันๆนะครับ แต่จะไม่หวานจนบาดคอเนาะรสชาติที่ผมให้นี่นะครับ ส่วนผสมที่ผมให้เนี่ย รสชาตินะครับ จะหวานแต่ไม่ได้หวานจนบาดคอนะครับ ก็คือเวลาที่ว่าตักกินเป็นขนมหวานแล้วเนี่ย จะกินได้เรื่อยๆนะครับ บางคนบางทีความเข้าใจที่ผิดก็คือขนมหวานต้องหวาน หวานไปเลยหวานบาดคอนี่ไม่ถูกนะครับ กินได้ไม่เยอะครับอย่างนั้นไฟนี้นะครับ ตั้งแต่ใส่ข้าวมานะครับ ผมไม่ได้เบาไฟลงนะครับ ผมเบาไฟลงทีเดียวนะครับ ตอนที่ว่านมเดือดแล้วนั่นแหละ ก็เบาลงนิดเดียวเนาะ เป็นไฟกลาง ตอนนี้ก็ผ่านมาอีกสิบนาทีแล้วนะครับ เราก็จะใส่พวกธัญพืชเนาะ ธัญพืชนะครับ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ทุกอย่างที่ผมบอกไว้นะอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพอใส่ธัญพืชแล้ว ก็ใส่น้ำมันเนยตามเลยนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็กวนต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ กลิ่นหอมก็ทวีคูณมากเลยครับหอมนมหอมน้ำมันเนยนะครับ แล้วยิ่งข้าวที่เราใช้นะครับ ที่ผมใช้เนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิเนาะ ก็มีกลิ่นหอมอยู่แล้วครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ๆจะได้แล้วนะครับ คือผมจะเอาลงตอนที่ยังเป็นน้ำอย่างนี้เนาะ หลังจากใส่น้ำมันเนยแล้วผมก็กวนต่อประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ดูว่าน้ำมันเนย เข้ากันกับข้าวเปียกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปิดไฟเนาะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ผมก็จะปิดไฟเนาะ ตอนนี้นะครับก็จะตักใส่ภาชนะไปเนาะ เพราะว่าเยอะนะครับ ใส่จานเดียวไม่หมดหรอก สรุปนะครับ ใช้เวลากวน ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เริ่มใส่ข้าวลงมานะครับ ประมาณ สามสิบสาม นาทีนะครับ สามสิบสอง สามสิบสาม นาทีนี่แหละ ผมก็จะตักใส่หม้อพักไว้นะครับ นี่นะครับ ขนมคีร์นะครับ แต่ตอนนี้ ยังกินไม่ได้เนาะ ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวรอให้เย็นตัวหน่อยแล้วค่อยมากินนะครับ นี่นะครับ น่ากินไหมครับ ตอนนี้นะครับ ข้าวเปียกหรือคีร์นะนะครับ ก็ คลายความร้อนแล้วนะครับ พอที่ว่าเราจะกินได้แล้วเนาะ ผมก็จะตักใส่ถ้วยเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะชิมให้ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ตอนที่ว่าตักลงจากกระทะใหม่ๆเนี่ย น้ำจะเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้พอเราทิ้งไว้เนี่ยนะครับ เม็ดข้าวเนี่ยก็จะพองตัวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เป็นธรรมดาเนาะ แต่ถ้าใครที่ว่าชอบให้มีน้ำมากกว่านี้นะครับ คุณก็เอาลงเร็วกว่าเดิมสักห้านาทีแล้วกัน คือดูว่าตอนที่ว่าข้าวสุกแล้วข้าวบานพอสมควรแล้วเนี่ย คุณก็ ใส่ธัญพืชแล้วก็ใส่น้ำมันเนยให้เร็วกว่าเดิมสักห้านาทีนะครับ นะครับ ก็ตักใส่ถ้วยเนาะ ก็ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไม กินขนมหวานถึงใช้ถ้วยใบใหญ่นะครับ คือหิวครับ ใช่แล้ว ตั้งแต่ตอนกวนแล้วครับหิว ก็มาถึงขั้นตอนที่ก็ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ขั้นตอนชิมนะครับ ชิมเป็นถ้วยนี่แหละครับ จะได้อิ่มๆไปเลย ดมกลิ่นนะครับ หอมนม หอมน้ำมันเนยนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของพวกอัลมอนด์เข้ามาด้วยนะครับ รสชาตินะครับ จะเป็นรสชาติแบบ หวานนิดๆนะครับ แล้วก็มันๆ จะไม่ได้หวานจนบาดคอนะครับ จะหวานนิดๆนะครับ จะได้กินได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีกรุบๆของพวกธัญพืชนะครับ ของพวกมะม่วงหิมพานต์ของพวกเม็ดฟักทอง อ่า เม็ดทานตะวัน แล้วก็อัลมอนด์นะครับ แล้วก็มีรสเปรี้ยวหน่อยๆของพวกลูกเกดนะครับ พอเราเคี้ยวไปโดนตรงลูกเกดก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ อร่อยครับ กลมกล่อมมากครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ให้กับเพจชาริฟคานดาดูเคนด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมซีรีส์โรตีจากเพจชาริฟคานดาดูเคนด้วยนะครับ สำหรับใครที่รับชมทาง YouTube นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามได้เลยครับ ง่ายๆนะครับ มีปัญหาสงสัยสอบถามได้ในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือจะ inbox เข้ามาที่เพจ ชาริฟคานดาดูเคนก็ได้นะครับ ยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะครับ ผมตอบด้วยตัวของผมเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ